สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาให้ทุกท่านชมนะ เป็น TFR นะครับ ลูกค้านำเข้ามาต่อชุดยกนะครับ ไม่ต้องห่วงครับผม เรื่อง รถ จะเก่าหรือจะใหม่นะฮะจะเก่า ประมาณไหน นะครับ ก็ทำออกมาได้สวยครับผม นะครับ ใช้งานได้ฮะไม่ต้องห่วงครับผม นะครับ เป็น TFR นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่มีรถ TFR อยู่แล้วนะครับ จะนำเข้ามาต่อรถยกกับช่างรุ่งนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้เลยฮะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็เช่นเดิมฮะเราก็ให้วินลันว่านะครับ 12,000 ปอนด์นะครับในชุด นะครับ มีนกหวีดนะฮะติดตั้งให้อย่างสมบูรณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็น รถปีใหม่ นะครับ ก็ปีเก่าก็จัดทรงให้อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราตัดกระบะทำสี ให้นะครับ ตัดกระบะทำสีลูกค้าอย่างดีนะครับ เป็นชุดนะครับ ถึงจะเป็นรถประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าไปเสริมแหนบอย่างดีใส่ยางรับหนักอย่างดีนะครับ จัดทรงไปดีก็ถือว่ายกดีครับ ยกได้เลยฮะนะครับ ลงทุนก็ไม่สูงนะครับ ถ้าได้สนใจครับอย่าลืมนะฮะ เบอร์โทรศัพท์เรา 0899029861 0899029861 นะครับ ช่างรุ่งรถยกชัยภูมิ Facebook ครับ ช่างรุ่งรถยกชัยภูมินะครับ <coughs> เป็นทรงหนึ่งที่สวยนะครับ ออกจากอู่ลูกค้ารถคันนี้เป็นรถจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะ จังหวัดสุรินทร์นะครับนำเข้ามาต่อกับเรานะครับนำรถเข้ามาเสริมแหนบมาด้วยระดับหนึ่งนะครับ ใส่ยางมาด้วยระดับหนึ่งครับแต่ต้องไปจัดทรงอีกนิดนึงนะครับ เพราะรถเรามันเล็กเราต้องจัดทรงให้มัน ได้กับ น้ำหนักที่เราไปนะครับ <coughs> นะครับ ถ้านายมี TFR อยู่แล้วเป็นขวัญใจ TFR นะครับ จะเอา TFR มาต่อนะครับ ก็ดูทรงนี้ไว้เลย นะครับ นะฮะ ว่า TFR จะต่อเป็นยังไงสวยไหมนะฮะ TFR นะครับรถยุค 90 ของเรานะครับ ก็สวยฮะ มันอยู่ที่การที่เราติดตั้งนะครับ ติดตั้งมันเข้าไปดูอย่างมาตรฐาน รถเราก็มาตรฐานตามการติดตั้งนะครับ เราติดตั้งให้ลูกค้าอย่างมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ดูรอยเชื่อม นะครับ <coughs> นะครับ รอยเชื่อม นะครับ การจัดทรงนะครับ วาง นะครับ วางตำแหน่ง นะครับ ตำแหน่งลงนะครับ อยู่ที่เพลา นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ที่จัดเก็บอุปกรณ์ นะสวยงาม นะครับ หาง นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ มีลอกทดนะครับ มีนกหวีด นะครับ มีนกหวีดนะครับ1ตัว นะครับนกหวีดมีประโยชน์ยังไงนะครับดูคลิปหลายๆคลิปผมจะมีคลิปที่ทดสอบนกหวีดให้ดู นะครับมีประโยชน์ยังไง นะครับ ท่านใดสนใจนะอย่าลืม นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับอย่าลืมนะครับ ผมลงหางให้ดูครับผม <coughs> ท่านใดที่มีรถยกอยู่แล้วนะฮะอยากจะเปลี่ยนนะครับโฉม นะครับ อยากจะ เห็นไหมครับ รูเราก็ นะครับมีรู หางเราสามารถยืดออกไปได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ จุดหมุนของเราทุกจุดนะครับ3จุดนะครับ จะมีรูอัดจระบีนะครับเห็นไหมครับรูอัดจระบีแทบทุกรูครับผมข้างในจุดใน นะครับจุดหมุนนะครับแม้กระทั่งนกหวีด นะครับ แล้วก็ นะครับ ตรงนี้ นะครับจุดหมุน เห็นไหมครับ ของเราจะมีรูอัดจระบี นะครับ มี ขนาดของหางนะครับ ขนาดของหางก็เป็น3 4 5นะครับ ท่อนนี้ก็จะเป็นท่อน5นิ้ว นะครับ ตอนนี้3 คูณ 3ไส้ในเป็น4นิ้วครับ ชุดบนเป็นเหล็กกล่องพิเศษ4 คูณ 2 6 มิล นะครับ4 คูณ 2 6 มิล แม้กระทั่งนะครับเหล็กที่เรานำมาดามนะครับก็เป็น นะครับ10 มิลนะครับ เห็นไหมครับความแข็งแรงนะฮะ นะครับแท่นนะครับแล้วคันนี้ก็ดามก็4นะครับ ดามก็4นะฮะดามก็4ให้ลูกค้า นะครับ ถึงประตูหน้า10 มิลดามบนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราขอบคุณครับสวัสดีครับ